มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ออมสินเปิดสินเชื่อ กู้ง่ายได้เงินไว ดอกต่ำ แถมสลากยังได้ลุ้นค่ะ สินเชื่อชีวิตสุขสันต์โปรโมชั่นสลากค้ำ LT เปลี่ยนสลากออมสินให้เป็นเงินก้อน กับสินเชื่อชีวิตสุขสันต์และยังคงได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนนะคะ เป็นเงินกู้ระยะยาว ไม่เกิน 20 ล้านบาทให้กู้ไม่เกิน95%ของมูลค่า สลากออมสินพิเศษ กู้ง่ายได้เงินไว ดอกเบี้ยต่ำ สลากยังได้ลุ้นด้วยค่ะ อยากมีเงินสักก้อนด่วนๆ เราเองมีทางออก เพียงเปลี่ยนสลากออมสินให้เป็นเงินก้อนด้วยสินเชื่อชีวิตสุขสันต์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2565 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 อัตราดอกเบี้ยปีแรกตามประกาศของธนาคาร 0.50% ต่อปีนะคะ ออมสินเปิดสินเชื่อชีวิตสุขสันต์กู้ง่ายได้เงินไว ดอกต่ำ สลากยังได้ลุ้น วงเงินกู้สูงสุด 20 ล้านบาท ให้กู้สูงสุด 95% ของมูลค่าสลาก ผ่อนนาน 10 ปี ยังได้ลุ้นรางวัลสลากออมสินทุกเดือนนะคะ ระยะเวลาการกู้ตั้งแต่ 1 เมษายน 2565 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ค่ะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ สนใจสามารถติดต่อที่ธนาคารออมสินทุกสาขาสำหรับคุณสมบัติผู้กู้นะคะ ผู้ฝากเงินที่มีอายุ 20 ปีถึง 60 ปี ลูกค้าสลากออมสินที่มีสถานะบัญชี มูลค่าสลากออมสินตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไป บุคคลธรรมดาที่บรรลุนิติภาวะ และมีความสามารถในการทำนิติกรรมได้ตามกฎหมาย กรณีสลากออมสินพิเศษของผู้เยาว์ต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมนะคะ เป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้ เป็นผู้ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของธนาคารจำนวนเงินได้กู้ เงินกู้ระยะยาวไม่เกิน 20 ล้านบาทนะคะ ให้กู้ไม่เกิน95%ของมูลค่าสลากออมสินพิเศษค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ